แต่ว่าไอ้จะไปกาฬสินธุ์อยู่แม่นบ่
แม่นไปกาฬสินธุ์
ขึ้นมาขึ้นมาไอ้ขึ้นมา
เออ
ไปสั่งขึ้นมาผมก็สู้ผมก็สิไปเขื่อนลำปาว
คนไทยนี่แหละ
โอ้ครับไอ้สิให้ทุ่มผมไปส่งไสอะ
ไปส่งยางตลาด
มันเสียเวลาเราไปเที่ยวเดะ
แม่นไอ้ลงก่อนลงก่อน
โอ้ย
อยากพาไปคันไอ้ไปนะ
เออ
เออ ไปกาฬสินธุ์นี่พวกผมไปได้
เออ
พวกผมจะไปกาฬสินธุ์อยู่แล้ว
เออไปกาฬสินธุ์พอดีเลย
แต่ว่าไอ้สิให้พวกผมไปส่งไส
ยางตลาด
มันถามว่าได้ไหมไอ้พวกผมฟ้าออกไปเที่ยวไหมนี่ทำเหรอไหม
ไอ้สิไปกาฬสินธุ์
เออไปกาฬสินธุ์ขึ้นมาขึ้นมา
เอ อแม่น
เออ
แต่ไอ้สิไปลงยางตลาด
โอ้ยมันบ่ได้ดอกไอ้
ฮะ
มันถ่าดูคนได้ไอ้จะไปซื้อหยัง
ก็ไปอยู่นั่นแหละไปอยู่หันเลย
บ้านอายุกาฬสินธุ์
เออแต่ไอ้สิไปลงยางตลาด
ก็มัน ก็มันถ่าบ่ได้ไอ้พวกผมเฝ้า